สบายดีอยู่ดีมีแฮงพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอกลองครับพี่น้องหมอลำช่องพ่อใหญ่วัน ลำเพลิน Official ครับ บรรยากาศช่วง 5 โมงครึ่งครับพี่น้อง ครึมๆ คือเป็นจั่งซี้เนาะบัดนี้อากาศ ดีแล้วล่ะบ่ฮ้อนแต่ว่าบ่ตกดอก เอาพื้นตกน่ะ บังแดดไว้เนี่ย แดดฮ้อนโพดมื้อนี้ มื้อนี้เอาคักเอาเนี่ย 5 โมงครึ่งครับ พร้อมทั้งด้านเวทีเฮา ตอนนี้ ติดตั้งจอ ติดตั้งพัด ทรงเหลี่ยมทรงกลมติดหลอดไฟครับ แผนกประดับกับแผนกจอ LED กำลังติดตั้งครับ มาแล้วพี่น้อง มาปูสาดปูเสื่อแล้วครับ
กรรมการ
โอ้ คุณแม่มาแต่เว็นเลยบัดนี้ คือมาตรฐานแต่บัด คุณแม่ FC อุ๋งอิ๋งตัวนี้ใส่เสื้อมาพร้อม ของแท้
ของแท้
เออ
สาดข่อย ข่อยเฮ็ดพิเศษเด้เนี่ย
สาดเฉพาะเบิ่งหมอลำอย่างเดียว
เฉพาะสาดไปเบิ่งหมอลำ สาดประจำตำแหน่ง
นี่มีฮอดสาดประจำตำแหน่งพี่น้อง
คือกันเนี่ย
เออ
หมอนนี่ก็นี่ล่ะ ตาพันเริ่มเบิ่งหมอลำข่อยก็ไป
หมอนกับหมอนประจำตำแหน่ง
หมอนประจำตำแหน่งเจ้าว่าข่อยควรนี่ละ
จังบ่บาดนี้พี่น้อง
นี่ละ
เออ อุปกรณ์พร้อม
อุปกรณ์พร้อม คู่นี้บ่ถิ่ม
มาจากทางไหนล่ะครับ
มาจากกันโคกลาดสะอาด ดอนกัน
อยู่
ดอนอลัง
อยู่โนนสุวรรณเฮานี่ติเห็นบ่ครับ มันขึ้นอำเภอหยัง
มันเฮาขึ้นอำเภอหนองกี่ จังหวัด ขึ้นอำเภอ
หนองกี่
ตำบลดอนอลัง อำเภอหนองกี่ จังหวัดบุรีรัมย์
โอ้ ดอนอลัง หม่องวัดหลวงปู่หมุนพุ้นบ่ครับ
ขึ้นไปดูแอนนะ ไป
หลวงปู่หมุน วัดป่าสามัคคีธรรม ตำบลดอนอลัง
ดูข่อยก็ไปนั่งอยู่
แม่น เพราะว่าผู้ข้าเคยไป
แต่ว่าน้องเพชร
วัดหลวงปู่หมุนไหมครับ
เขาบ่คืออยู่ในโทรศัพท์เด้
วัดป่าสามัคคีธรรม
แต่บอยยังไม่คือในโทรศัพท์เนาะ บอยในโทรศัพท์มายังใหญ่เนาะ
ใหญ่ปากเดียวเนาะ บัดนี้บัดเวลามาหน้าเวทีผู้
เท่านี้
แต่ว่าผิวเขาเป็นยังไงดีแต่เนาะ พวกแดนเซอร์
จับไปไกลเลยนะ ตาเขาสักอีหลีเด้อ เผื่อมานั่ง
พวกแดนเซอร์ว่าผิวน้องเพชรน้องพลอย
เขาสักอยู่ว่าติ เขาบ่สักไว้ปานนั้นดอก
บัดนี้ออกมาเป็นไอ้หูจักความบัดดีที่จับมือน่ะ
ฉันว่าต้องเอาเดี๋ยวเออสอนน้องเพชรน้องพลอยมา
จับมือบัดนี้แต่ว่าน้องพลอยนั่น น้องพลอยนี่อยู่แต่ว่าน้องเพชรน่ะ มาคราวเดียวนึง แต่ว่าพลอยน้องพลอยน่ะเขาออกไปเลยได้เงินตั้งหลายไม่ใช่แตนน่ะ
วัดดีดีๆเนาะ
วัดดีแล้วเขาฮู้
เมื่อคืนนี่ไปสะเดาหวาน
ไป ไป
ผมมาดูนี่แล้ว ทุ่งจังหันแล้วผมยังไม่เอา
เพื่อนมีแอนอรดีอยู่ทางไหนบ่ เพิ่นกำลังโสกัน
โอ้ย เพิ่นจะถอยไปหาเฮา ถอยมาหาตุ๊กข่อยโลด เดี๋ยวเพิ่นจะเต้นหน้าฮ้านเต็มไง โอ้ย ยังจะได้ซื้ออีกผู้สัตว์น่ะ
บรรยากาศช่วง 5 โมงครึ่งครับพี่น้อง ปูสาดปูเสื่อ จองหม่องจองบ่อนจองที่ มาครับ โรงเรียนบ้านดงบังทรัพย์สมบูรณ์ครับ อำเภอโนนสุวรรณ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ สถานที่ดีครับพี่น้องเอ้ย สนามบอลเนาะ สนามบอลเป็น ก็ยังสนามอัน อบจ. ไหมครับ สนามมีฮั้วไหม กว้างครับแล้ว ก็ยังสนามอยู่บ้านแพงล่ะพี่น้อง สนามกว้างแบบนั้นเลยครับนี่ กว้างแฮง ชลประทานอยู่ไสก่อนน้อง ว่ามีชลประทานอยู่ไส ติ เป็นหนองบางไงเลยติ โอ้ ฮ้อนนี่เป็นตาไปนี่แหละ แต่มันบ่ค่ำก่อนวะ เล่นน้ำพร้อมแล้ว ฮ้อนปานนี้ ถือแหไปนำ ถือแหไปนำ หาได้บ้าน อากาศฮ้อนอบอ้าวครับพี่น้อง ฮ้อนฮ้อน บ่แดดแต่ว่าเอา บ่ลมบ่หยังเลย อึ้งตึง บ่ลมบ่หลวงบ่หยังเลย ฮ้อนครับ บ่แน่แล้ว
ฮ้อนฮ้อนโพด
แล้วก่อนอากาศว่าจังได๋ บัดอยู่พุ้นมื้อคืนจังได๋มาเย็นหนาวบ่นี่แหม เดิกไหม คือศรีเกียรติมื้อคืนนี่แหม อยู่อั่นขุนหาญแหม เดิกๆ มาหนาวแหม มา ง่ายมาทางนี้ฮ้อนเอาบัด
เอาเขาผมไปบ่ละกัน พอตั้งป้อมไง
แดดร่มลมตกแล้วครับ บ่ฮ้อนส่ำหว่างหั้นดอกครับ หว่างหั้น โอ้ย อยู่ยาก เพิ่นเป็นงานแนวไหนเนาะครับ หรือว่า
มูลนิธิเพิ่น
อ๋อ ของอันสยามบุรีรัมย์นี่ติ โอ้ ของพี่ดุก พี่ดุกสยามบุรีรัมย์
ซื้อรถรีเฟอร์นะ
เออ แม่นๆ พอเพิ่นเคยจัดอยู่ คันของสยามบุรีรัมย์ นึกว่า
หนัง แล้ววันที่ 2 ก็ใหม่พัชรี
หรือหนังเบิ่งฟรีเห็นบ่ครับ
หนังฟรีค่ะ
โอ้ สุดยอด
ปอน ปอนไปเอาสาดบ้านยาย
อ๋อ งานของมูลนิธิสยามบุรีรัมย์พี่น้อง เพิ่นหาทุนซื้อรถบริการประชาชนนี่แหละพี่น้อง อ๋อ ถ้าเป็น ก็เป็นของพี่ดุกสยามบุรีรัมย์ฮู้จักอยู่ครับ เพราะเพิ่นเคยจ้างทีมงานเฮาไปสองรอบสามรอบก่อนนั่นที่ไปลงอยู่นางรอง หม่องที่กว้างๆล่ะพี่น้อง ที่เป็นทุ่งนาล้อมกว้างๆนั่นล่ะ นั่นล่ะเพิ่น นี่ครับกำลังย่างมา ที่ปูสาดปูเสื่อ มาครับ เบิ่งหมอลำเที่ยวงานได้กุศลแฮงครับ ได้ทำบุญนำครับ เพราะว่าเพิ่นหาทุนทรัพย์ ไปซื้อรถไว้บริการประชาชนครับ มูลนิธิสยามบุรีรัมย์นี่แหละ ของฮู้จักเบิ่งเพิ่นในช่องยูทูบอยู่ เพิ่นซอยคนดีดีตัวครับ อ้าว มาซอยกันทำบุญพี่น้องบัดนี้ กำลังหอบสาดหอบเสื่อมาปูครับ เพราะว่าสถานที่แต่ละหม่องคันลาวจัด ลาวเฮ็ด ลาวสิล้อมสังกะสีบักกว้างเลยเด้ครับ จักไปหาก่อนนั่นนี่อยู่นางรองนั่นครับ อยู่ทุ่งนากว้างกว้างคักกว้างเนี่ย อันนี้ก็คือกันครับ ล้อมเอาบักสุดเหยียดเลย จุคนได้ประมาณ ก็ผู้ปากเป็นประมาณ 20,000 พุ่นล่ะครับนี่ ทีมปูสาดปูเสื่อ ไปปูครับ ไปจองหม่องครับบัดนี้ จองเลย มาม่วนนำกันครับพี่น้อง ได้กุศลแรง ร่วมกันทำบุญนะครับ ส่วนหนึ่งทรัพย์สินส่วนหนึ่งก็หักค่าใช้จ่ายแหละ เพิ่นก็ไปเป็นเข้ากองทุนของมูลนิธินี่แหละพี่น้อง เอฟซีมาปูสาดปูเสื่อแล้วเด้อบัดนี้ แดดร่มลมตกอะ กำลังหอบสาดหอบเสื่อมาครับ เวลาปูสาด เวลาปูจองหม่องจองบ่อนครับ จองที่นั่งครับ อ้าว สุดยอดพี่น้อง บรรยากาศช่วง 5 โมงครึ่งครับ ขอบคุณหลายๆ ครับผม เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ สวัสดี บ๊ายบาย ปูนปูน